ตรวจจับและเชื่อมน็อต2ประเภทด้วย navi ตัวเดียว
Robo-navi Double.
Robo-navi-Double เป็นระบบตรวจจับข้อบกพร่องในการเชื่อมน็อตสำหรับหุ่นยนต์และเครื่องจักรอัตโนมัติ เนื่องจากสามารถตั้งค่าความสูงของไกด์พินได้2ระดับ จึงสามารถทำการเชื่อมน็อตได้2แบบด้วยเครื่องเชื่อมเครื่องเดียว เช่นเดียวกับซีรีส์ navi อื่นๆ เครื่องเชื่อมจะหยุดทำงานหากตรวจพบชุดน็อตที่ไม่ถูกต้องป้องกันการผลิตสินค้าที่บกพร่อง สามารถตรวจจับข้อบกพร่องของชุดน็อตได้ 15 ประเภท ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำภายในมีเอฟเฟกต์การระบายความร้อนด้วยอิเล็กโทรดที่ยอดเยี่ยม การเป่าด้วยลมช่วยป้องกันไม่ให้เศษกระเด็นเข้าสู่แขนและมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของอิเล็กโทรด สามารถเชื่อมน็อตได้2ประเภทด้วยเครื่องเชื่อมเครื่องเดียวปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานอย่างมาก